สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนะฮะ น่าจะแปดโมงครึ่งโดยประมาณแปดโมงยี่สิบเจ็ดผมปัดขึ้นนั่นแหละ โอเค ในวิดีโอม้วนนี้นะฮะ เป็นวิดีโอม้วนแรกหลังจากที่ผมลงโปรแกรมใหม่เนาะ ลงอะไรไปบ้าง ลง Windows Windows นะฮะ แล้วก็โปรแกรมใช้งานทั่วไปเนาะ อ้าว วันนี้เราจะมาทำนี่นั่นนะฮะ หา ReturnAnalysis เนาะ หาดูว่า เอ้ย ในช่วงเวลา อย่างเช่น สมมุติช่วงเวลาเดือนสิงหาครับ มีหุ้นตัวไหนให้ผลตอบแทนมากที่สุดบ้างเนาะ เราก็จะมาหาได้จากข้อมูลที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะ เข้าโปรแกรม eFin เรียบร้อยนะฮะ ก็ต้องทำหน้ากระดาษเปล่านะครับ ทำหน้ากระดาษเปล่า จึ๊บ หลายๆท่านก็น่าจะใช้ eFin กันคล่องนะครับเนาะ ก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากเวลาใช้นะฮะ ก็กดๆไปเถอะนะฮะ เดี๋ยวมันก็มาเอง โอเค นะครับ ทำหน้ากระดาษเปล่าเสร็จเรียบร้อยเรามาที่ insert นะฮะ แล้วก็ set and เอ็ม เอ ไอ นะครับ ผมก็อย่างนี้แหละ งมงมหาไปเรื่อย แล้วมันเจออะไรที่น่าเล่น น่าสนุกก็เอามาทำ analysis นะฮะ แล้วก็ ReturnAnalysis นี่ เราจะได้เป็นกราฟแท่งแบบนี้ขึ้นมา นะฮะ ก็ขยายให้เต็มจอ แล้วสิ่งที่เราต้องการจะหาล่ะ เราหาอะไรดี อ่ะ ตรงนี้เป็นตลาดเซ็ตนะเนาะ สมมุติผมจะหาว่า เฮ้ย ในตลาดเซ็ตเนี่ย มีตัวไหนที่ gainer เยอะสุดนะฮะเนาะ ในช่วงเวลาอย่างเดือนที่แล้วนะฮะ เดือนสิงหาเนาะ เซตแล้วก็ gainer นะครับ gainer setting ก็เอาเป็น between between นั่นแหละ <laughs> ก็เอาย้อนเวลาไปนะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่ดี สามสิบเอ็ดศูนย์เจ็ด นะฮะ แล้วก็มา end ที่ August September อ่า วันที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ สามเอ็ดศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ไม่เป็นช่วงเวลาระหว่างเดือนสิงหาเนาะ กดโอเค ปัง แล้วมีอะไรล่ะที่มันมากสุด gainer มากสุด ศูนย์เจ็ด สามเอ็ดศูนย์เจ็ดนะศูนย์หนึ่งศูนย์เก้ามีอะไรอ่ะเรากด go ปึ้ง อ่ะ ผลออกมาว่า ตัวคอนะฮะตัวคอของ global เยอะสุด นะ ตัวคอ global แล้วก็ มีนี่ เอ เจ ดี วหนึ่ง จี แอล วสาม โพล่าวสาม อันนี้มันอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่ามันไม่เป็นหุ้นนะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ นะครับเปลี่ยนหน้าได้ส่วนมากมีจะเป็นพวก option พวกอะไรพวกเนี้ย พวก option เป็น ไอ้นี่นะฮะมาดูเป็นไอ้นี่ดีกว่า เซตร้อยนะฮะ ระยะทางเหมือนเดิมเอ้ยช่วงเวลาเหมือนเดิมก็ go เซตร้อยมีอะไรสูงสุด เซตร้อยมี Global เค ที ซี นะฮะ Home Pro นะฮะ แจ๊สเนี่ยฮะ ไล่กันมาเนาะ ไปดู เอ็ม เอ ไอ บ้างแล้วก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนได้จากตรงช่องนี้นะฮะ ช่องที่โชว์เนี่ยนะครับ เอ็ม เอ ไอ นะฮะกด go ปุ๊บ เอ็ม เอ ไอ มีอะไร ซี พี อาร์ นะฮะ ซี พี อาร์ เอฟ วี ซี นะ ที อาร์ ที วสองเนี่ยนอกนั้นนี่ไล่ๆกันไม่มีอะไรแบบโดดขึ้นมามากเนาะ ไอ้ที่ top ก็คือว่าเป็นอีกตัว ซี พี อาร์ นะจะ top ก็วิธีทำก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะลองไปทำกันเองเนาะ แล้วทำเสร็จก็บันทึกนะบันทึกก็ได้แล้วก็ใส่ชื่อเป็น return อ่ะอย่างนี้ก็พอละเนาะ โอเคก็เซฟไว้ เวลาเราเซฟเสร็จมันจะไปอยู่ตรง template นะครับแล้วก็ customize customize นั่นแหละ มันบอกว่า custom ไหมเนี่ย <laughs> ไหมล่ะนะ return ตรงนี้นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ไปลองทำกันดูเนาะวันอาทิตย์นะครับสวัสดีครับผม